สวัสดีค่ะ ได้ข่าวว่าโควิดมาใกล้บ้านแล้ว ก็เลยคิดวางแผนจะตุนข้าวสารซอสนะคะ ช่วงนี้ยังไปห้างได้อยู่ก็คงจะต้องไปซื้อที่ห้างนะคะ นี่ค่ะที่ใช้ประจำก็คือ ข้าวสาร ข้าวหอมมะลิ หงทองนะคะ ที่เซเว่นก็มีขายนะคะ ข้าว หอมมะลิอันนี้คนเรามันต้องเข้าห้องน้ำบ้างเนาะ นะ
เพิ่งมาเปิดเมื่อกี้นี่แหละ
อ๋อเหรอเปิดกี่โมง
ปกติหนูเปิดประมาณ7:30อะแต่วันนี้มีธุระอยู่
แล้วปิดล่ะ
ปิด สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งนะ
ค่ะ
อาจารย์เดี๋ยวป้าจะได้จำไว้ มีวิธีด้วย มีวิธีขโมยด้วย โอ้ แล้วนกมันก็บินมานะเมื่อกี้ แต่ก็เฉพาะตอนเราไม่อยู่เนาะแล้วเวลากินข้าวไปยังไง
กินข้าวหนูก็เอาข้าวเอากับข้าวมาจากบ้านกินข้าวจากที่นี้
อ๋อนึกว่าไปหาสั่งกินแถวนี้
ไม่ค่ะ
วันๆก็อยู่อย่างนี้เนาะ
ข้าวบางวันก็ซื้อ อะไรนิดหน่อย
อ๋อ
บางวันไม่ได้เอามาก็ซื้อพวกส้มตำแต่ก็กินทุกวันก็เมื่อวาน
พอ ปิดแล้วก็ที่บ้านก็มารับหรือว่ากลับเอง
กินเสร็จเองค่ะผักลำมันหนูกลับเองค่ะ
ไปกลับรถอะไรมอเตอร์ไซค์
จักรยานกลับอ่ะ
ไหน
จะไปดู
โอ้ยอ๋อโอ้ยขอโทษที
ไม่เป็นไรค่ะ
ชวนคุย
จักรยานกลับบ้านค่ะ
ฮะ
จักรยานกลับบ้าน
อ๋อขี่จักรยานไกลแค่ไหนบ้านน่ะ
ก็อยู่โกสุมอะค่ะ
อยู่โกสุมอ๋ออยู่บ้านโกสุม
ไม่ปกติพอก็จะมาหลับหนูตอนดึกอะแต่พอพักหลังมามันไอโควิดมันผิดมัน
อ๋อ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ